สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันพืชมงคลนะครับ เป็นวันหยุดราชการ แต่ตลาดหลักทรัพย์เปิดทำการตามปกติ เดี๋ยวเราไปทำการบ้านหุ้นสำหรับการใช้เทรดเก็งกำไรหรือว่าลงทุนในวันนี้ แต่ก่อนอื่นไปอัปเดต Set Index ของวันเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ Set Index ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดห้าเก้า จุด ปิดติดลบไป สิบสามจุดหกแปด จุด คิดเป็นติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายสุทธิ สี่หมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดแปดเก้า ล้านบาท เซ็ตย่อตัวลงมานิดนึงนะครับ หลังจากพุ่งแรงไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ในช่วงเช้าเปิดตลาดมาก็ลงมาอยู่ในโซนสีแดงทันที แล้วก็ลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าจุดห้าเจ็ด จุด จุดสูงสุดของเมื่อวานนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ จุด ในช่วงท้ายตลาดขึ้นไปปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดห้าเก้า จุด ในภาพรวมย่อตัวลงมา สิบสามจุดหกแปด จุด ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ ขึ้นไปเยอะก็ลงมานิดหน่อย โดยนักลงทุนต่างประเทศและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์เป็นฝ่ายเทขายออกมานะครับ ส่วนนักลงทุนรายย่อยและสถาบันเป็นฝ่ายซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติขาย สามพันเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย หกสิบสองจุดห้าสี่ ล้านบาท กองทุนซื้อไป สองพันเก้าสิบจุดสามห้า ล้านบาท และรายย่อยนักลงทุนภายในประเทศซื้อ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท และต่างชาติยังเป็นฝ่าย short ทีเฟกซ์ ขายสุทธิ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสาม สัญญา โดยรายย่อยและกองทุนเป็นฝ่าย long ทีเฟกซ์ รายย่อยซื้อ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัญญา กองทุนซื้อ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด สัญญา ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาด มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน Most Active และเป็นหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน สิบ หลักทรัพย์ ห้า ลำดับแรกที่มีการซื้อขายมากที่สุด ได้แก่ Advance บวกไป หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ สามร้อยห้า บาท มูลค่าซื้อขาย สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ซี พี โอ บวกไป ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ ห้าสิบสอง บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองพันยี่สิบสาม ล้านบาท หุ้น True ปิดติดลบไป สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์ เดลต้าปิดติดลบไป สาม บาท ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท และหุ้นกัฟปิดติดลบไป เจ็ดสิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ สี่สิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ หุ้นที่โดดเด่นเมื่อวานนี้ ได้แก่ ซี ซี อี ที ปิดบวกไป ห้าสิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ เจ็ด บาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น Centel ปิดติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ยืนราคาที่ ยี่สิบสอง บาท มูลค่าซื้อขาย สามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น บี เอ ติดลบไป หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ สิบสี่บาทเก้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท หุ้น Global ปิดติดลบไป สี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ หก บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท หุ้น เอส ไอ เอส บี ติดลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ยืนราคาที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท หุ้น เอ เอ วี ร่วงลงมา เก้า สตางค์ยืนราคาที่ หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เอ ดับเบิลยู ซี ติดลบ สิบหก สตางค์ยืนราคาที่ สองบาทสี่ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น ซี ซี อี ที รองลงมาได้แก่หุ้น เอ็น แคป ปิดบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาพุ่งขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท มีหุ้นที่ทำราคา ceiling ตัวเดียวนะครับ เป็นตัวเดิมเหมือนเดิม ได้แก่หุ้น ดี วี แปด ราคาดีดขึ้น สี่สิบ สตางค์ยืนราคาที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบห้า ล้านบาท หุ้นที่เกือบ ceiling ได้แก่หุ้น เอส พี วี ไอ บวกไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ยืนราคาที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สามสิบสี่ ล้านบาท หุ้น พี แอล ภัทรลิสซิ่ง บวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมา ยี่สิบเก้า สตางค์ ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สาม ล้านบาท หุ้น SVOA ปิดบวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมา ยี่สิบสี่ สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สิบหก ล้านบาท เมื่อวานนี้รู้สึกว่าหุ้นในกลุ่ม Leasing พากันพุ่งขึ้นเป็นแถวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นอมานะ ไมโคร Leasing ไมด้า Leasing ส่วนหุ้น เอ เจ ยังคงร้อนแรง บวกไปอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นมา สี่สิบสี่ สตางค์ยืนราคาอยู่ที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่สิบห้า ล้านบาท ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาด มีหุ้นที่ติดเข้ามาแล้วก็เป็น Volume Alert ในเชิงบวก สามตัวแรกได้แก่ เอ เจ เอ เอส พี วี ไอ และอามานะ โดยมีราชธานี Leasing หุ้นธานี เข้ามาเป็นลำดับที่สี่ Volume Alert ในเชิงลบ สามตัวแรกได้แก่มาลี บี อี แปด และดูโฮม โดยมีเซนเทลติดมาเป็นลำดับที่สี่ Impact ในเชิงบวก สามตัวแรกได้แก่ ซี ซี อี ที ซี พี โอ และ เอส พี ไอ Impact ในเชิงลบ สามตัวแรกได้แก่ Delta พี ที ที และหุ้น กัฟ โดยมี เอ โอ ที เป็นลำดับที่สี่ ในวันนี้เราจะไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่น Day Trade นะครับ หุ้นที่เด่นๆก็ได้แก่ ดี วี แปด เอส พี วี ไอ เอ็น แคป เอ เจ PL และ SVOA เดี๋ยวเราไปส่องกันทีละตัวนะครับ ดี วี แปด บริษัท ดี วี แปด จำกัดมหาชน ดี วี แปด ทำ ceiling เป็น ceiling ที่สามในรอบนี้แล้วนะครับ ปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ แนวต้านด้านบนเป็นแนวต้านจิตวิทยา แนวรับอยู่ด้านล่าง แนวรับแรกอยู่ที่ห้าสิบแปดสตางค์ แนวรับถัดลงมาอยู่ที่ห้าสิบสตางค์ แนวรับสุดท้ายอยู่ที่สามสิบห้าสตางค์ แนวรับด้านล่างนี้ก็คงไม่มีใครใช้ละครับ เหมือนกับที่บอกไปแล้วเมื่อวานนี้ ในคลิปเมื่อวาน ราคาหุ้นอยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบสามสตางค์ ก็น่าจะใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss หุ้น ดี วี แปด ก็มี story turnaround เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะครับ แต่ในเรื่องของการเล่น day trade ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าราคาหุ้นขึ้นไปสูงแล้ว ใครจะเข้าไปเสี่ยงก็ควรจะระมัดระวังให้ดีนะครับ หุ้นตัวถัดไป SPVI SPVI ก็ทำราคา ceiling ไว้ เมื่อวานนี้ก็เกือบ ceiling ก็คงไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากนะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่สองบาทสามสิบสตางค์ ราคาขึ้นไปจ่อแนวต้านแล้ว แนวต้านแรกอยู่ที่สองบาทสามสิบสองสตางค์ เมื่อวานก็ไปถึงแล้ว แต่ในช่วงท้ายตลาดย่อตัวลงมาปิดที่ราคาสองบาทสามสิบสตางค์ วันนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปต่อ แนวต้านถัดไปอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ ถ้าหากว่า SPVI จะทำ ceiling อีก ราคา ceiling ในวันนี้จะอยู่ที่สองบาทเก้าสิบแปดสตางค์ Stop Loss ใช้ราคาสองบาทสิบสองสตางค์ ถ้าหลุดลงมาก็มารอรับบริเวณหนึ่งบาทแปดสิบหกสตางค์นะครับ ก็ว่ากันไปตามเทคนิคล้วนๆเลย หุ้นตัวถัดไปหุ้น NCAP Next Capital NCAP นี่ก็ร้อนแรงไม่เบา ไม่มีใครคาดคิดว่าราคาหุ้นจะเปิดโดดจากสามบาทสามสิบสตางค์แล้วก็ขึ้นไปปิดที่ไฮเลยนะครับสามบาทเจ็ดสิบสตางค์แนวต้านด้านบนเป็นแนวต้านจิตวิทยาเช่นเดียวกัน แนวรับก็อยู่ลึก แนวรับแรกอยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์แนวรับถัดลงมาอยู่ที่สองบาทยี่สิบแปดสตางค์ถ้าจะเล่น day trade ก็น่าจะใช้ราคาครึ่งหนึ่งนะครับของแท่งเทียนปัจจุบันเป็นจุด stop loss ก็อยู่ประมาณราคาสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น เอ เจ เอ เจ Plus เอ เจ นี่ก็เป็นขาลงมานานมากเลย มาสร้างฐานต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์ในสัปดาห์นี้ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าราคาจะพุ่งทะลุแนวต้านบริเวณสามบาทสิบแปดสตางค์ขึ้นไปได้แต่เมื่อวานนี้ก็เป็นไปแล้วราคาหุ้นพุ่งขึ้นทะลุแนวต้านสามบาทสี่สิบสองสตางค์ขึ้นไปทำไฮสูงสุดไว้ที่สามบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดราคาที่สามบาทหกสิบสตางค์เล่น day trade ก็เหมือนเดิมนะครับมีโอกาสไปต่อได้ แนวต้านด้านบนอยู่สูง ห่างไปอีก หนึ่ง บาท แนวต้านแรกอยู่ที่ สี่บาทหกสิบ สตางค์ แนวต้านถัดไป สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ Day Trade ก็อย่าลืม Stop Loss นะครับ Stop Loss ใช้ราคา สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ แต่ถ้าใครสายป่านยาว มารอที่ สามบาทสิบแปด สตางค์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าหลุด สามบาทสิบแปด สตางค์ลงมา ก็มารอที่บริเวณ สองบาทห้าสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น พี แอล ภัทรลิสซิ่ง พี แอล ก็เป็นบริษัทลูกของบริษัทเมืองไทยประกันภัย และเมืองไทยประกันชีวิต เป็นหุ้นเก่าแก่นะครับ เคยทำราคาปรับฐานต่ำสุดไว้ที่ สิบเก้า สตางค์ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ หกบาทสามสิบสี่ สตางค์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ ราคาทั้งหมดนี้ก็เป็นราคาที่มี dilution effect dilute ลงมาตั้งแต่มีการแตกพา ภาพนี้ก็เป็นภาพกราฟใน time frame quarter นะครับ ส่วนภาพกราฟใน time frame day หุ้น พี แอล ภัทรลิสซิ่ง ลงมาปรับฐานต่ำสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ปัจจุบันยังหาค่า พี อี ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผลประกอบการขาดทุน ปีนี้ก็งดจ่ายปันผล ทั้งๆที่มีการจ่ายปันผลดีมาตลอด ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ราคาร่วงหนักเลยนะครับ เนื่องจากผลประกอบการไตรมาสที่สี่ และงบผลดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกมาไม่ดี บริษัทขาดทุนเยอะ ราคา เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ก็อยู่ในช่วงของการประกาศสงครามการค้า ภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariffs แต่หลังจากนั้นก็ฟื้นตัวขึ้นมา ค่อยๆไต่ระดับจากต่ำบาทมาเป็น หนึ่ง บาท แล้วก็ไป หนึ่งบาทสิบ สตางค์ เมื่อวานนี้ราคาหุ้นเปิดจาก หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ พุ่งขึ้นไปโซนบน ฝ่าแนวต้านหลายแนว ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ ในช่วงท้ายตลาด ลงมายืนที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม สตางค์ แนวต้านที่กลับมาเป็นแนวรับ แนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ แนวรับถัดลงมาอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบแปด สตางค์ ราคาหุ้นก็ไม่น่าจะหลุดลงมานะครับ แต่ถ้าหลุดลงมา Stop Loss ก็คงจะใช้ประมาณ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ ส่วนแนวต้านด้านบน แนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เคยผ่านมาแล้ว ที่สำคัญคือแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า สตางค์ วันนี้จะขึ้นไปถึงหรือไม่ ใครจะเล่น day trade ก็ทำการบ้านกันต่อไป หุ้นตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับ SVOA ธุรกิจก็เหมือน เอส พี วี ไอ นะครับ แต่ เอส พี วี ไอ ขาย iPhone SVOA ก็จะเน้นในเรื่องของคอมพิวเตอร์ ทั้งฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์ มีฐานการผลิตของตัวเองด้วยนะครับ ใช้แบรนด์ SVOA รวมทั้งส่งออกนอกด้วย หุ้น SVOA เพิ่งจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ตรงช่วงนี้นะครับ เอ็กซ์ ดี แล้วก็มี dilution effect ลงมาสร้างฐานราคาอยู่ที่ เก้าสิบหก สตางค์ มีแวบลงมาที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์แป๊บเดียว ในช่วงประกาศสงครามการค้า ภาษีตอบโต้ reciprocal tariffs แต่หลังจากนั้นก็เด้ง rebound นะครับเมื่อวันพุธเบรกแนวต้านขึ้นไปได้ แนวต้านหนึ่งบาทสิบหก สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ แนวรับถัดลงมาอยู่ที่หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้นเปิดโดดนะครับ พุ่งขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดมีแรงเทขาย ลงมาปิดราคาอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ วันนี้เล่น day trade มีแนวต้านอยู่ที่หนึ่งบาทหกสิบเก้า สตางค์ ก็น่าจะไปต่อได้นะครับ แนวรับก็ค่อนข้างลึก ถ้าหลุดราคาเปิดเมื่อวานนี้ก็ stop loss ออกมาก่อน ราคาเปิดเมื่อวานนี้อยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเข้าไปส่องหุ้น เตรียมเล่น day trade เช้านี้ การเทรดการลงทุนก็ควรจะวางแผนให้ดีนะครับ ใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่ง ยังไงก็ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ